สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาวิทยาการคำนวณนะคะ คุณครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์นะคะ หรือ Google Form นะคะ แบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์คืออะไร แบบสอบถามความคิดเห็นนะคะ เป็นอีกวิธีการหนึ่งที่ใช้รวบรวมข้อมูล โดยผู้สร้างแบบสอบถามสามารถนำคำตอบต่างๆมาวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อนำไปใช้งานใช่ไหมคะ แบบสอบถามเนี่ย นอกจากเราจะใช้วิธีการพิมพ์ออกทางกระดาษ แล้วแจกแบบสอบถามแล้วนะคะ เรายังสามารถสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะคะ เพื่อส่งให้ผู้ตอบโดยตรงเลยนะคะ และผู้ตอบพอทำเสร็จปุ๊บก็ส่งกลับมาให้ผู้สอบถามได้ทันทีเลยนะคะ ผ่านทางออนไลน์นะคะ ซึ่งการสร้างแบบสอบถามหรือแบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์เนี่ยนะคะ เราสามารถใช้บริการของ Google ได้นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ Google Form นะคะ นี่ นักเรียนเคยเห็นหรือเคยทำแบบสอบถาม แบบสำรวจความคิดเห็นออนไลน์ไหมคะ บางคนเคย บางคนไม่เคยใช่ไหมคะ การสร้างแบบสอบถามนะคะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเราต้องการสร้างแบบสอบถามเกี่ยวกับกีฬานะคะ เราก็จะใส่หัวข้อว่าแบบสำรวจการเล่นกีฬานะคะ มีชื่อนามสกุลนะคะ ข้อที่1ก็คือประเภทของกีฬาที่ชอบนะคะ ก็จะมีกีฬากลางแจ้ง กีฬาในร่ม เป็นต้นนะคะ การสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะคะ เราสามารถทำได้นะคะ โดยที่เราเข้าไปในเว็บไซต์ Google ใช่ไหมคะ แล้วเราก็คลิกเมาส์เลือกบริการอื่นๆนะคะ ตรงนี้ นักเรียนต้องเข้าสู่ระบบก่อนนะคะ แล้วก็ไปคลิกตรงนี้นะคะ 9 จุดนะคะ แล้วก็เลือกมาที่อื่นๆตรงนี้นะคะ นี่บริการอื่นๆจาก Google นะคะ ต่อไปนะคะ เราจะคลิกเมาส์เลือกที่ไอคอนฟอร์มตรงนี้นะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าเรามีบัญชีเราต้องทำอะไรก่อน เราต้องเข้าสู่ระบบของเราก่อนนะคะ พอคลิกที่ฟอร์มแล้วมันก็จะมาเข้าหน้านี้นะคะ เข้าหน้าให้เราเลือกแบบฟอร์มที่เราต้องการนะคะ ถ้านักเรียนได้อยู่ในห้องคอม คุณครูก็จะพานักเรียนทำเลยนะคะ แต่ตอนนี้เราเรียนออนไลน์นะคะ ถ้านักเรียนมีคอมอยู่ที่บ้าน นักเรียนสามารถทำตามคุณครูได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะคลิกเมาส์พิมพ์คำว่าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะพิมพ์คำว่าแบบสำรวจการเล่นกีฬาตรงนี้นะคะ พิมพ์ที่ส่วนหัวของมันนะคะ จากนั้นเราก็เลือกที่ Untitled Question นะคะ จากนั้นนะคะเราก็เลือกมาที่รูปนี้คล้ายๆรูปตานะคะ คลิกเมาส์เลือกแสดงรูปแบบนะคะ จากนั้นเราก็พิมพ์ส่วนที่1นะคะ คือชื่อนามสกุลนะคะ ต่อไปนะคะ โปรแกรมจะแสดงรูปแบบของแบบสำรวจออกมาดังภาพนะคะ ที่เราใส่ไปเมื่อกี้นะคะ คือแบบสำรวจการเล่นกีฬานะคะ ที่เราใส่ไปส่วนที่1คือชื่อนามสกุลใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะคลิกเมาส์ที่ปุ่ม Multiple Choice นะคะ ดังภาพเลย ต่อไปนะคะ โปรแกรมก็จะแสดงลักษณะของคำตอบออกมานะคะ นี่ จากนั้นให้เราเลือกไปที่ Short Answer นะคะ เลือกไปตรงนี้ คือเลือกคำตอบแบบสั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเพิ่มคำถามโดยคลิกที่ปุ่มบวกตรงนี้นะคะ นี่มันจะอยู่ตรงนี้นะลูกปุ่มบวกนะคะ คลิกเพื่อเพิ่มคำถามนะคะ ต่อไปเราก็จะทดลองพิมพ์ตัวอย่างคำถามนะคะ ตัวอย่างคำถามคืออะไร ก็คือ ท่านชอบกีฬาชนิดใดมากที่สุดนะคะ คือกีฬาในร่ม กีฬากลางแจ้งนะคะ แล้วก็ข้อที่2นะคะ กีฬาชนิดใดที่ท่านเล่นได้นะคะ ก็เอาตัวเลือกมานะคะ คือว่ายน้ำ ฟุตบอล ปิงปอง กระโดดไกล กอล์ฟ แบดมินตัน เป็นต้นนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทดลองแสดงข้อมูลแล้วเลือกคำตอบ นี่เราก็ทดลองใส่ชื่อไป มานะรักการดีใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นชื่อ แล้วก็ท่านชอบกีฬาชนิดใด นักเรียนก็ลองใส่ไปซิ ลองทดสอบดูซินะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพบว่าการตอบคำถามในข้อ1และข้อ2นั้นนะคะ มันจะเลือกมากกว่า1ตัวเลือกไม่ได้นะคะ ถ้าเกิดปรับรูปแบบคำถามเป็น checkbox ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแบบเลือกได้มากกว่า1ข้อนะคะ หรือ1คำตอบนั่นเองนะคะ เลือกได้หลายข้อนะคะ เมื่อเราเปลี่ยนรูปแบบของคำตอบแล้วนะคะ ให้เราคลิกเมาส์ไปที่ปุ่ม Submit ตรงนี้นะคะ เพื่อส่งนะคะ จากนั้นนะคะ เราสามารถดูข้อมูลของเรา แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Send นะคะ เพื่อส่งไปยังอีเมลของผู้รับได้ทันทีเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้นะคะ การสร้างแบบสอบถามออนไลน์นะคะ คุณครูก็อธิบายให้นักเรียนฟังคร่าวๆนะคะ นักเรียนอาจจะไม่ได้ทำในห้องคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะ นักเรียนก็สามารถเปิดคลิปคุณครู อาจจะทำที่คอมที่บ้านก็ได้นะคะ แต่ว่าในโทรศัพท์มือถือมี Google Form ไหม มีเหมือนกันนะคะ นักเรียนลองไปเล่นดูนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณครูขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ